ครับต่อไปกีฬาเปตองกีฬาเปตอง จะมีประวัติความเป็นมาวิธีการเล่นอย่างไรอุปกรณ์เป็นอย่างไรก็ไปชมกันในคลิปได้เลยครับ ประวัติความเป็นมาของกีฬาเปตองในต่างประเทศนะครับกีฬาเปตองเป็นกีฬากลางแจ้งประเภทหนึ่งซึ่งมีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ในยุคกลางมีการเล่นลูกบลูที่เป็นนิยมเล่นกันอย่างแพร่หลายในประเทศฝรั่งเศส ในยุคนี้ลูกบลูถูกตั้งเป็นกีฬาประจำชาติของฝรั่งเศส ในปีค.ศ. 1938 ฝรั่งเศสได้ก่อตั้งสหพันธ์เปตองและโปวังซานขึ้น ลูกบลูที่ใช้เล่นมีการคิดค้นเป็นลูกเหล็กกล้าข้างในกลวง นะครับ หลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นที่นิยมจำนวนมากอย่างแพร่หลายในหัวเมือง อย่างรวดเร็วในประเทศฝรั่งเศสตลอดจนดินแดนอาณานิคมของฝรั่งเศส นะครับซึ่งมีหลักฐานชัดเจนนะครับว่าฝรั่งเศสเป็นผู้คิดค้นกีฬาเปตอง เรามาดูประวัติความเป็นมาของในประเทศไทยกันบ้างนะครับ ในปีพ.ศ. 2518 โดยมีการริเริ่มของนายจันทร์โพยหาร นำกีฬาเปตองเข้ามาเผยแพร่ให้คนรู้จักอย่างเป็นทางการคนแรก นายจันทร์และนายศรีภูมิสุขเนตรร่วมกันจัดตั้งสมาคมเปตองแห่งประเทศไทย นายศรีภูมิเป็นนายกสมาคมคนแรก ต่อมาได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกสหพันธ์เปตองนานาชาติประเทศ ที่ 17 ของโลก ต่อมาปีพ.ศ. 2527 สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับสมาคมเปตองและโปวังซานแห่งประเทศไทยไว้ในพระอุปถัมภ์พ.ศ. 2530 ได้เปลี่ยนชื่อสมาคมเปตองและโปวังซานเป็นสหพันธ์เปตองแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพ.ศ. 2543 ได้แก้ไขข้อบังคับสหพันธ์เพื่อให้เป็นไปตามพรบการกีฬาแห่งประเทศไทย จึงเปลี่ยนชื่อเป็นสหพันธ์เปตองแห่งประเทศไทยเป็น สมาคมเปตองแห่งประเทศไทยนั่นเองครับ เรื่องของประวัติเราผ่านกันไปแล้วเรามาดูของสนามของกีฬาเปตองกันบ้างนะครับกีฬาเปตองจะมีความยาวของสนามอยู่ที่15เมตรความกว้างอยู่ที่4เมตร เรามาดูเรื่องของอุปกรณ์กันบ้างนะครับ วงกลมนะครับวงกลมที่เรานักกีฬาได้ยิงข้างในเนี่ย จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 35-50 เซนติเมตร ลูกเป้านะครับหรือลูกแก่นเนี่ยนะครับทำจากไม้หรือวัสดุสังเคราะห์มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 25.35 มิล ต่อมาลูกเปตองนะครับทำจาก โลหะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 7.05 จนถึง 8 เซนติเมตร ซึ่งน้ำหนักอยู่ที่ 650 ถึง 800 กรัมนะครับเกือบ 1 กิโล ซึ่งยุวชนไม่เกิน 11 ปีน้ำหนักก็จะอยู่ที่ 600 กรัม ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 65 มิลนะครับ ต่อมาเรามาดูในกติกานะครับ ผู้เล่นนะครับผู้เล่นมี2ฝ่ายและแบ่งเล่นออกได้เป็นดังนี้นะครับ ผู้เล่นฝ่ายละ3คนนะครับแต่ละคนต้องมีเปตองคนละ2ลูก ผู้เล่นฝ่ายละ2คนแต่ละคนต้องมีลูกเปตองคนละ3ลูก ผู้เล่นฝ่ายละ1คนต้องมีลูกเปตอง3ลูก การเสี่ยงนะครับ ผู้เล่นคนหนึ่งคนใดในทีมซึ่งเป็นฝ่ายชนะในการเสี่ยง เป็นผู้โยนลูกเป้า เมื่อเลือกจุดเริ่มแล้วให้เขียนวงกลมลงบนพื้น มีขนาดพอที่เท้าทั้งสองข้างเข้าไปยืนอยู่ได้ ต้องขออภัยนะครับหากมีเสียงสุนัขนะครับ การคะแนนนะครับคะแนนการแข่งขันกำหนดให้ใช้13คะแนน แต่ถ้าเป็นการแข่งขันระบบแบ่งสายและการแข่งขันคัดเลือกอาจใช้การแข่งขัน11คะแนนก็ได้ สำหรับรอบรองชนะเลิศในระดับนานาชาติ หรือแห่งชาติให้ใช้15คะแนน นะครับ ลูกเป้านะครับ ลูกเป้าที่โยนไปแล้วถือว่าดีจะต้องมีระยะห่างระหว่างขอบวงกลม ด้านใกล้ที่สุดของลูกเป้าดังนี้ ไม่น้อยกว่า4เมตรและไม่เกิน8เมตรสำหรับเด็กเล็กอายุไม่เกิน12ปี ไม่น้อยกว่า5เมตรและไม่เกิน9เมตรสำหรับยุวชน ไม่น้อยกว่า6เมตรและไม่เกิน10เมตรสำหรับเยาวชน ไม่น้อยกว่า6เมตรและไม่เกิน10เมตรสำหรับผู้ใหญ่ ถ้าผู้เล่นฝ่ายใดฝ่ายเดียวกันโยนลูกเป้าไปแล้ว3ครั้งยังไม่ได้ดีตามกติกาที่กำหนด จะต้องเปลี่ยนไปให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้โยนซึ่งมีสิทธิ์โยนได้3ครั้งเช่นกันนะครับ ถึงแม้ทีมที่โยนเป้า3ครั้งแรกโยนไม่ได้ดีตามที่กติกากำหนดก็ตาม แต่ทีมที่โยนลูกเป้าครั้งแรกนั้นยังมีสิทธิ์เปลี่ยนฝ่ายโยนลูกเปตองลูกแรกอยู่นะครับ เอาเรามาดูการวัดระยะและการเปลี่ยนตัวกันบ้าง เริ่มจากการวัดระยะ ในการวัดคะแนนระหว่างลูกเปตอง2ลูกอุปกรณ์การวัดต้องเป็นอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานห้ามวัดโดยการวัดระยะเท้านะครับเพราะมันจะไม่ได้มาตรฐานนั่นเอง การเปลี่ยนตัวนะครับการเปลี่ยนตัวผู้เล่นจะอนุญาตให้กระทำได้ก่อนการจับฉลากการแข่งขันเท่านั้น และต้องเป็นผู้เล่นที่ไม่มีรายชื่ออยู่ในการแข่งขันเดียวกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นประวัติความเป็นมาและวิธีการเล่นรวมถึงกติกาต่างๆในกีฬาเปตองนะครับ สำหรับนักเรียนหรือครูผู้สอนหรือท่านผู้ชมที่สนใจก็ศึกษานำความรู้ไปใช้และ ช่วยสนับสนุนผมโดยการกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นกีฬาอะไรก็ติดตามชมได้ในช่องครูพละพาฟิตนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ